ระยะคอนกรีตหุ้มเหล็กเนี่ยจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับอะไรคะ
งาน คอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยมันใช้เหล็กเข้าไปช่วยเสริมในการรับแรงดึง ทีนี้จุดอ่อนของเหล็ก มันแพ้สนิม ถ้ามันโดนน้ำกับโดนอากาศใช่ไหมการที่เหล็กจะเกิดสนิมได้ก็คือต้องมีน้ำกับอากาศ ทีนี้เราก็ต้องมีระยะหุ้มไม่ให้เหล็กเนี่ยมันโดนสัมผัสกับความชื้นเขาก็เลยกำหนดให้มี ระยะที่มันหุ้มเหล็กเอาไว้ไม่ให้มันโดนความชื้นหรือโดนน้ำนั่นแหละ ทีนี้ความหนามันก็ ระยะมากน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับลักษณะที่มันสัมผัสกับ ภายนอกว่ามันสัมผัสกับอะไร ส่วนโครงสร้างที่มันสัมผัสกับความชื้นตลอดเวลาเช่นมันอยู่ในดินอยู่ใกล้ๆดินอย่างเงี้ยอยู่ในดินอย่างเงี้ยระยะหุ้มให้มันเยอะหน่อยเช่นฐานรากเนี่ยก็กำหนด7เซนครึ่งเพราะมันฝังอยู่ในน้ำเลยมันโดนความชื้นตลอด แต่ถ้า ทั่วๆไปที่มันเลยพ้นโผล่ดินออกมาแล้ว สัมผัสอากาศทั่วๆไปก็เริ่มต้นที่ประมาณอย่างเสาเนี่ยก็3เซน อย่างเงี้ยเสาคาน หรือว่าถ้ามันเป็นเสา ภายในหรือโครงสร้างที่มันไม่สัมผัสกับอากาศดินเลยโดยตรงก็จะน้อยหน่อยอาจจะเป็นอย่างพื้นเนี่ยก็2เซนครึ่ง อย่างเงี้ยพื้นที่เป็นชั้นทั่วไปก็2เซนครึ่ง เสาก็3เซนครึ่งถึง4เซนแล้วแต่ถ้ามันสัมผัสดินก็อาจจะเป็น5เซนมันมีข้อกำหนด ก็อันนี้ก็ต้องดู ส่วนใหญ่แล้วในแบบเขาก็จะกำหนดเอาไว้